เจ๊ ทุเรียนเขาเก็บไว้ให้เรา
เขาเก็บหรือเองไปขโมย
เขาเก็บไว้ให้
เนี่ยหลักฐานน่ะคาคลิปเลยนะกูจะลงเนี่ย
เขารู้ว่าเราจะเอา เขารู้เราพวกเรา
เอาแล้วรอบนี้มาแกลงค่ะลูกค้าค่ะสามคูณเจ็ดนะคะสองชั้นพร้อมหลังคา ให้เห็นรายละเอียด detail ต่างๆ ความชัดเจนอยู่นี่คานทรงสูงแม่นบ่คะทางขึ้นลูกค้าสิเฮ็ดบันไดต่อเติมทะเลออกมาอยู่เด้อระเบียงออกมาอยู่บ่ฮู้ว่าสิจักจักเมตรกว้างน่ะสิสองเมตรไปเบิ่งแล้วเพราะว่าลักษณะมันได้อาการมันได้ด้านล่างมีราวกันตกพร้อมเด้อค่ะในส่วนของราคาทักมานะคะมีเรทมีสเปคสามารถเพิ่มเติมได้ แล้วแต่ชอบเลย weekend ค่ะหลังนี้ก็สีขาวทั้งหลัง มุนปลามาพอสวนค่ะสวนผลไม้รากไม้บรรยากาศร่มรื่นแห้งแห้งอากาศดีแห้งค่ะอีกเช่นเคย TZEvent ผลิตค่ะบ้านน็อคดาวน์ส่งทั่วไทยวันต่อไป ไปทางใดก็ไปว่าตังเงินถึงแพ็กทีมอีกหลายชีวิตมาหาของานลูกค้าหั่นดอก ได้กินได้อยู่ได้เศร้าอยากกินหยังก็ได้กินย้อนเฮ็ดงานลูกค้าของานจากหมู่เจ้าเด้อโครงสร้างแน่นแน่นจุกจุกตรงตามสเปค บ้านน็อคดาวน์ ส่งทั่วไทยอย่าลืมเด้อส่งทั่วไทยหั่นดอก อยากให้เจเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านไปในนามน็อกดาวน์มันเลยคำว่าน็อกดาวน์แล้วเจบอกยังนี่ว่าเจอยู่แกลงระยองฮิรอบนี้เช้านี้ส่งขึ้นตู้ได้เร็วแห้งเร็วคักวานเถาไป กะน่าสิจบสวยจบตะเว้นอยู่หั่นดอกลงแต่เก้าโมงเช้าขึ้นแปดขึ้นเสาชั้นสองแล้วแหมเออมื้อนี้แพ็คมาหลายชีวิตนะคะกะเอาจบเร็ววันเถาะเพราะว่าวันอาทิตย์เราสิได้พักผ่อนกัน จากแล้วไปหาวันอาทิตย์ไปหาวันหอกวันแหพู้นแล้ว งมหอกงมหอยพู้นแล้วหอยหอยหอยจูบพู้นแล้วแนวมันแซ่บไว้เถาะ ตั้งหลักส่วนเด็กน้อยว่าสิไปเท่าปานนี้ล่ะยังทันได้ไปเพราะว่าวันอาทิตย์กะตื่นสวยมันเมื่อยจากงานเนาะมื้อคืนก็กลับมาตีบ่ถึงตีดอกประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนดอกเจ๊ก็มาคิดไอเดียนั่นนี่อยู่กับป้าไปเกือบตีสองซั่วสิได้หลับได้นอนความคิดหัวมันแล่นหั่นดอก งานนี่ก็สเปค สามคูณเจ็ดนะอย่าลืมสองชั้นพร้อมหลังคารอบนี้ลูกค้าเอาหลังคาเมนเทนชีทนะคะไม่ใช่ พี ยู ก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ อยากได้อีหยังกะว่ามาเดี๋ยวเจ๊จัดให้เงินถึงพึ่งเจ๊ได้เสมอ อ้อนวอนลูกค้าเอาไว้พิจารณาหากท่านจะต้องการบ้านน็อกดาวน์อย่าลืมเจเด้อเด้อค่ะ